กำลังจะเข้าสถานีชุมทาง บ้านภาชีแล้ว ปกติต้องมาก่อน8 โมงเลยใช่ไหมแต่วันนี้ เลทนะผมวันนี้เลทนะ ส่วนที่รถบ้านดอนกลางแล้วก็ บ้านมานะฮะไม่จอดไม่ถ่ายนะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายหมดนะฮะรวมทั้งธรรมศาสตร์รังสิตด้วยนะฮะจะถ่ายด้วยนะวันนี้ เดี๋ยวเข้าสู่ชุมทางบ้านภาชี สายเหนือสายอีสานนะครับผม ก็ วันที่27นะฮะ เริ่มทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วนะครับผม ตอนนี้จะสร้างรถไฟความเร็วสูงนะฮะ ยังไม่จบไม่ได้แล้ววันนี้ มันจะเข้าชั้นไหนฮะ ขออภัยนะผมพูดไม่เพราะ สถานีชุมทางบ้านภาชีนะฮะ คือเมื่ออดีตมีไอติมขายนะแต่ว่าตอนนี้ไม่ขายแล้วนะครับผม ไอเมื่อก่อนขายนะฮะไอติมภาชีถ้วยละ5 บาท นะฮะ สถานีชุมทางบ้านภาชีนะครับ อันนี้จะเป็นซากของขบวน
ที่สถานีชุมทางบ้านภาชีที่สถานีชุมทางบ้านภาชี
69กับขบวน 107 นะฮะที่ชนกับขบวนรถ
ขบวนรถในชานชาลาที่9 ขบวนรถ ธรรมดาจะต้องบริ208 เราส่งผู้โดยสารจากสถานีนครสวรรค์ปลายทางสถานีกรุงเทพ
และนี่ครับผม ขบวน 69 กับ 67ขบวน69กับ107 นะฮะ
ขบวนรถนี้ออกจากสถานีทางบ้านภาชีไปแล้วอยู่ส่งผู้โดยสารสถานีบางแก้วสถานีมาบจันทร์สถานีอยุธยาเป็นสถานีต่อไปครับ
เมื่อชนประมาณ ปี 58นะครับผม ประมาณต้นปีกว่าๆนะฮะ คือมันเหตุการณ์ที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่ามันตัดบัญชีไปแล้วนะ2ตู้ นะครับผม คือผมจากเหตุการณ์เมื่อปี58นะฮะ มีพนักงานขึ้นรถจักรแล้วนะครับ ครับเดินทางต่อครับ208นะฮะ อันนี้จะเป็นบทต.นะฮะหรือว่าเป็นรถสินค้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม ฝั่งนู้นจะเป็นตู้ตยนะฮะ ที่มันยุบไปยุบมาเนี่ยนะครับผม ครับออกแล้วฮะ ออกจากสถานีชุมทางบ้านภาชีต่อไปก็พระแก้วมาพระจันทร์นะฮะ คือผมมารถไฟนี้ ไม่มากเท่าไหร่นะ ครับเดินทางกันต่อครับผม นี่ฮะสองตู้ตัดบัญชีไปนะฮะกับขบวนที่มันเกิดเหตุการณ์กับขบวน69กับขบวน107นะฮะนี่ฮะนี่ผมชี้ให้ดูนี่ครับ คือประมาณปี58นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นบรรทุกน้ำมันนะครับผม ไม่แน่ใจจะเข้ารางสองหรือเปล่าวะ สถานีชุมทางบ้านภาชี ตรงนี้คือ นี่ครับผม ขอให้ทางรถไฟสถานีนะฮะ อ๋อรางสองฮะอันนี้รางสำรองนะฮะ ของขึ้นทางซ้ายเหนือนะครับ เมื่อก่อนจะมีที่บางจุด เมื่อก่อนจะมี สะพานรถไฟนะครับนะฮะ ไม่มีสะพานแล้วนะโอ้โห สั้นมากเลยฮะ สั้นมากจริงนะฮะ